กจุพิธีไหวพระพักสิ่งขอรับคุณพระสิด้านไหนเนาะขอร่งลสักการ์พระเทศีลาขอได้ขออนุญาตเขาสู้พิธีทศาสนาสาติูณมรชาสภาวะตัวหโตัวสมาสัมา Tantara kebimane dijerat be, satu buka วันสรรพาอาทังพุทาเจ้าทั้งหรายที่สถิตอยู่นขอาการได้ตอร้อนเพื่องสั้นให้นาที่นี่พดีเพราะมันจยังการทนและหนักทั้งหลายที่สถิตอยู่ในน้ำในเทงโบเจ้ามาว่ามโนทนาสรจินวามธรรมเทศนาสลองดำเมงดำถุงขดทั้งหลายที่วัดเสียงดงแห่งนี้มวตทุกอุองและขอคาเทิน มีนาสกาเลนาตงพุทธางอภิปวชามาอาหังสมาสมุทโภคววทางภาควันต่างอภิวาเทยิมีนาสกเลนา Tagamang apipun senya a sua kamu haang nama sang I sekali dan sangangkan apibu ອະພານໍພະຄະວໂຕສາວກະຊັ່ງຄໍຂັມທັມມານສະມົນຕະສາພະຄະວໂຕລະຫະໂຕສັມມາສັມພຸດທະ

ဝတ် ඛ ังသာလန a t t h ာမိတာတိဏံပ a t t h ာမိတာတိဏံတိသံဃံ a t ा म ि

อโมนุโมทาเมสาธุกะสามะยังขันเตวิสงวิสงลักขณทายะสาระเนนะสหะปัญจศีลอนิยัตามะติยัมปิปัญยังขันเตวิสงวิสงลักขณทายะสาระเนนะสหปัญจศีลอนิยตานะ

Bhagavat Sanghamatinyami, Ati Nathana Welemani, Sihka Bhagavat Sanghamatinyami, Kami Sukmisajala

Si lena tidak sema selawih saudarinya. โอกาสาโอกาสบุญกับทั้งหลายมามีพระสสะขล้าสักผู้เป็นเขทาทัโโา้งคุโฤทธิ์อาจารย์ผู้นำภาและอาจารย์ทั้งคุณกวาาในทั้งคุณทันทั้งเจนามุกขมุติชื่อตามต่อทั้งเจ้าพอคุณโ,โุรุษมาลาชาธิละไทยเห็นเจ้าพอกอกำเนิดเกิดมาเป็นชาติคุลเล่าเมธุมีอันกวางใหญ่ไพศาลนักปามาว่า